ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ ยามว่างเนาะ พักเที่ยง นะไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็เลย เอา งูนะครับน่ารักน่ารักมาแนะนำกันสักนิดหนึ่ง อยู่กับเราได้เดือนหนึ่งแล้ว นะครับคือเจ้าตัวนี้มีใครรู้บ้างครับว่า เขาคืองูอะไร มีใครพอทราบไหมครับตัวเลยจับยกเลยครับอืมแบบนี้เลย
หลังหลังหลัง
ประมาณนั้นนะหนูพักพลิกหน่อยปลึ้ง
อ่าเห็นลายแล้ว
เป็นลายแล้ว
ใครรู้จักก็ตอบได้นะครับ
นี่แหละ จับได้เลยนะ เขาเป็นงูชนิดหนึ่งครับที่ ใจดีมากนะครับใจดีมากอ่ามีนามว่า งูลายสอครับ เป็นงูลายสอหรือ
ชื่อ ชื่อชื่ออะไรนะ
อ่าชื่อน้องน้องสบาย
สบายงูลายสอ
อ่า งูลายสอชื่อน้องสบายครับ ทำไมถึงตั้งชื่อว่าสบายเนื่องจากว่า เอ่อมันมีลายไทย
อืม
นะมีลายไทยสวยงามก็เลยตั้งชื่อว่าน้องสบาย นะน้องสบายก็คงจะไม่เป็นเพศเพศผู้หรอกมั้งนะ
อือฮึ
<laughs> มันน่าจะเป็นเพศอะไร น่าจะเป็นเพศเมีย
กระเทยไหม
อ่ากระเทยอาจจะเป็นไปได้ครับ เป็นไปได้
เป็นเพศเมียนะ
ใช่ครับ
ใช้ชื่อว่าสบาย
สบายครับ
เป็นงูลายสอ
เป็นงูลายสอครับผม
อืม
น่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับ
ก็มีหลายๆคนรวมทั้งทั้งทั้งผู้ถ่ายด้วยนะครับก็เพิ่งรู้ว่า
ครับ
เอ้างูมันมีฟัน ที่ นึกว่ามันเหมือนเหมือนฟันคนฟันสัตว์ทั่วไปมีแถวเดียวอะไรอย่างเงี้ยบนล่างอย่างละแถวจริงๆแล้ว
อืม อ่าเหมือนฟันอ่า ครับ
เออวันนี้ก็เลย
ตัวนี้
มาเฉลยกัน
อ่าตัวนี้ครับเขามีฟันอ่าด้านบนนะครับข้างละสองแถว
อ่า อ่า
ด้านล่างข้างละหนึ่งแถว
อ่าฮะ
นะครับรวมแล้วทั้งล่างทั้งบนข้างละสามแถว
รวมแล้วสามแถว
อ่าสองข้างหกแถวครับขออนุญาตเลย
อืม เออเป็นงูที่มีพิษไหมเนี่ย
เออตัวนี้ไม่มีพิษครับ
ไม่มีพิษนะครับ
อ่าเป็นงูไม่พิษครับ กัดคนไม่เป็นไรนะครับไม่ถึงชีวิต ไม่อ่าเจ็บนิดๆคันๆนะอ่าโอเคเขาเขาอ้าปากแล้วอ่า อ่ามาเลยครับโทษทีระบายลูก เขาขอดูฟันนิดนึงอ่า ตัวนี้เลย
อืมนะฮะ
โอเค
เห็นไหมครับฟันบนมีสองแถวนี่นี่นี่เห็นชัดเลย
เห็น อ่า เห็นเบาๆลูกเบาๆฟันฟันล่างครับฟันล่างก็หนึ่งแถว
สองแถว ฟันล่างมีหนึ่งแถว
อ่านี่แหละ ข้างละหนึ่งแถวนะครับ
อ่าข้างละหนึ่งแถวเห็นไหมครับ
โอเค
ฟันล่างเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงกลาง
อ่าสับหว่าง
อ่าสับวางตรงกลาง
สับหว่างกลางระหว่างฟันบน
ไม่มีพิษครูก็เลยมาจับเล่น
ครับก็มันจับเล่น ให้กับคุ้นชินนะครับเอาเที่ยวแย่ป่าก็ไม่ยอมกัดใคร
อืม
เป็นงูใจดีครับน่ารักดี นะครับ ใครที่ต้องการเลี้ยงงูสวยงามงูน่ารักน่ารักครับเอาไปเลี้ยงให้อ้วนนะครับตัวเขาจะป้อมๆใหญ่ๆ
เมื่อกี้เขาเขาเล่นยังไงนะเวลาเกาคางเป็นไงนะ
เกาคางเขาก็จะมาอ้อนเราเบียดเรา
อืม
เกาข้างครับเกาข้างแก้ม
เอาข้างแก้ม
ใช่ เนี่ยเขาก็จะมาเบียดเราอย่างนี้ตามมาเบียดเลย เนี่ยครับเขาจะเอียงตามเคิ้มตามครับ เห็นไหมครับ
อืม
จะเอียงซีกมาแล้ว
งูเคลิ้ม
ครับงูเคิ้มครับชอบครับเขาชอบให้เกาเขา ครับลูบหัวเล่นได้เขาชอบครับไม่ไม่ไม่หวงหัว นะไม่หวงหัวไม่หวงคางเงยคางลูกอ่า นี่ครับไม่หวงครับชอบให้ลูบให้เล่น นะ
นี่ใครไปเจองูชนิดนี้ก็ไม่ต้องตกใจโอ้โหตีตายเลยเนาะเขาก็เขาไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรนะครับ
อ่าใช่ อย่าไปตีอย่าไปทำร้ายเขาเลย ใช่
เผลอๆถ้าเขาอยู่ใกล้ๆบ้านเราก็จะได้ช่วยจับหนูจับ นะคางคกคางคกด้วย
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
นะครับก็ไม่ต้องไปทำร้ายเขานะครับเป็น
ครับ
อ่าเป็นงูที่ไม่มีพิษต่อมนุษย์อ่า
ครั้งแรกๆอาจจะจับไปเขาอาจจะเอ่อฉกกัดเนื่องจากว่าธรรมชาติเขาสร้างให้ป้องกันตัวเอง
อืม
นะครับ
นะครับไม่ต้องตกใจเลี้ยงได้ด้วยแต่ต้องจับเบาๆให้เขาคุ้นเคยกับ
ใช่ครับเลี้ยงได้ ใช่
กับมือกับอะไรก่อน
อันนี้อยู่มาได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
เดือนหนึ่งนะครับก็นิ่งเลยไม่ไปไหนรอกินอย่างเดียว
อ่า แล้วมีการถ่ายยาให้ด้วยครับ
ถ่ายพยาธิ
ใช่สิบสี่วันเราถ่ายพยาธิให้
อ่าอ่า มีจุดสังเกตอยู่ว่าเขาเป็นพยาธิใช่ไหม
ตรงนี้เลยครับนี่
นี่เดี๋ยวจะซูมให้ดู
ที่ปลายนิ้วชี้เลยครับเอ่อพยาธิที่ ที่ต้องรอว่าให้ถ่ายออก
พยาธิหินใช่ไหม
ใช่ครับเราต้องถ่ายออกเพราะว่า
ทางการแพทย์เรียกพยาธิหินนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ครับ ไม่รู้ก็เป็นยังไงแต่ว่ามันแข็งมันแข็งมาก
ซึ่งเป็นเป็นตุ่มลองเลี้ยง หันข้างๆให้ดูหน่อยโอ้ยเจ็บ
พอโดนแล้วเขาจะสะดุ้งเพราะว่าเขาเขาเสียวครับเพราะว่าโดนพยาธิกินตรงนี้
เออ
นะครับเห็นไหมครับ
อืมเห็นครับโอ
อ่า งั้นเราจะไปโดน้เขา เนี่ยโดนทุกส่วนอื่นเขาไม่เป็นไรมากเห็นไหมครับ แต่ถ้าโดนตรงนี้ครับสะดุ้งเห็นไหมครับ
โอ้ มองเอาเอาด้านข้างให้ดูหน่อย ตอนนี้อาจจะมองเห็นเป็นตุ่มๆแต่ไม่ชัดเอาด้านข้างนี่
อ่า อ่าอ่า
โอ้
เป็นนูนๆออกมาอย่างนี้เลยครับ
ใช่เป็นนูนตุ่มทีแรกนึกว่าซี่โครงมีปัญหา
อ่าพยาธิกิน
จริงๆเป็นอืมเป็นตุ่มเลยครับ
รอรอให้ยาครับแล้วก็หมอบอกว่าถ้าเกิดดีขึ้นพยาธิมันจะฝ่อลงมาเองครับ
อืม
ก้อนเนื้อตรงนี้มันจะฝ่อลงมาเองครับ แล้วตอนนี้เราทำการให้ยารักษาอยู่
โอเคครับนี่ก็ เก็บความรู้ใหม่ๆครับงูลายสอ นามว่าสบาย
ครับนามว่าน้องสบาย
น้องสบายนะครับเป็นงูไม่มีพิษมีฟัน
ครับผม
สามแถว
ครับ
เอ่อล่างสอง
ข้างละ ข้างละสาม
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างหนึ่งข้างบนสอง
ข้าง อ่าข้างบนสองข้างล่างหนึ่ง
ครับ
นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยครับ
ครับ
ความรู้ใหม่ๆ
อยากรู้รายละเอียดอะไรอีกก็เดี๋ยวจะมาคลิปหน้าแล้วกันเนาะ
ครับ
โอเคครับผม
อยากรู้เรื่องอะไรก็ใต้คอมเมนต์นะครับ
ครับ
อยากจะรู้เกี่ยวกับงูอะไรนะครับ
ครับถามมาต่อไปครับผม
ครับผมพบกันใหม่
มีข้อมูลครับ
ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ